อ่าแล้วการแข่งขันในครึ่งหลังเริ่มนะเป็นทางด้านสลิ่มครับออกนำชูชีพ RB อยู่สองประตูต่อหนึ่งนะ ได้ประตูนำสองลูกรวดนะแล้วก็ชูชีพ RB ไล่มาอีกหนึ่งลูกเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ก็ต้องมาดูว่าเวลาที่เหลือจากนี้ไปยี่สิบห้านาทีครับ ชูชีพจะกลับมาได้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้นี่สั่งเกมกันหนักเลยนะทางด้านชูชีพ อันนี้เป็นลูกเตะมุม เปิดเข้ามหามงสกัด อ้วนมงไว้ หย่อยดักไว้ครับ เอามาลงสวย แล้วแทงทะลุมาหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดจ่ายให้โอ้โห ไม่ได้นะจังหวะนี้ เปิดยาวขึ้นมาวันนี้หย่อยก็ปล่อยให้ผู้รักษาประตูเลยนะครับ สลิมนี่ฟอร์มร้อนแรงจริงครับในแชมเปี้ยนลีกนะฮะ นัดที่แล้วนี่ก็ชนะมานะครับ ขึ้นหลัง เปิดยาวเลยนะหย่อย ดักไว้ที่สวยครับบิ เป็นลูกทุ่ม ทางด้าน ดูเจ้าออฟตอกส้นให้อมีโหน่งมาพัวพันครับโหน่ง โหน่งแม่เสียบอลครับ แล้วแทงไม่ผ่าน ได้ไหมดักไว้ออฟได้ทุ่มอยู่ข้างนั้นสลิม เจ้าอไม่ทุ่มนะปล่อยให้เพื่อนทุ่มนะครับ เป้าหมายทุ่มยาวเลยนะครับบิเป็นเจ้าจีไม่ถึงครับถึงได้อยู่ครับสลิม ลูกเดียวเท่านั้นครับชูชีพอาบีจะกลับมาได้หรือเปล่าต้องมาดูกันแล้วตรงนี้ทุ่มขึ้นหน้ามาออกหลังไป ตามมาตามมา
With every smile comes my reality. Irony. You won't find out what has been killing me. Can't you see me? Can't you see? You will never know. I will never show what I feel, what I need from you. No, and you will never know.
อย่าเลยย้อย
I will never show what I feel, what I need from you.
เด้เด้
You will never know. I will never show what I feel, what I need from you. You will never know. I will never show what I feel.
Trouble when you walked in. So shame on me. I knew you were trouble when you walked in. So shame on me.
ไปดันเขาได้ดันเขาอย่าถอยตัวดันไป
When you walked in, so shame on me now. Flew me to places I've never been. Till you put me down, oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me.
ไปโดนหน้าเบอร์หกยืนรออ่ะ
On the cold hard.
ไม่ดูคนตามคนเลย เอ็กเบอร์สิบเอ็ดไอเอ็ก เฮ้ยเบอร์สิบเอ็ดได้หนึ่ง ปล่อยปล่อยเราได้เราได้
ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว
ไปเจตามเพื่อนไปหน่อยเจ
Cold heart
สวยสวย
Trouble, trouble, trouble.
ดันเลยดันเลย เออนั่นน่ะให้เขาเตะยาวเขาดูมันยาวเขาเล่นได้ หน้าเลยหน้าเลยออฟ ออฟหน้าเลย หน้าเลยติดกับประตูอ่ะ โอ้ยไม่ขึ้นหน่อยวะ สวยสวยสวยไปแล้ว ออกไปออฟ ได้เว้ยออฟไปไปทิ้งบอลให้เพชรลุกดิ เสีย กลางเอ็กกลางอีกหน่อย ตั้งหน่อย เดี๋ยวเปิด หลังเข้า ตามมาดิตามมาเฮ้ยเร็ว ลงมาเร็ว เอาหน่อยออก ไปขาโอ้ย ดี ดึงง่ายดึงง่าย
My God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Hanging on, I'm fine, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best.
I got that summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. I got that summertime.
มีเลยมีเลย
I got that summertime. Summertime, I got that summertime. I got that summertime, summertime sadness. I got that summertime. I got that summertime. I got that summertime, summertime sadness. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast
หลังด้วยช่วยหลังด้วยหน้าช่วยหลังด้วย
Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh,
เดินหน้าประตูเลยเดินเดินเอาไปเลยเดิน
I got that summertime.
ประตูไม่ไหวนะครับ นี้ชูชีพกลับมานำสามสองนะฮะ เหลือห้านาทีสุดท้ายต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับ
¿Por qué no diálogo? ¿Por qué no disfrutas? ¿Por qué no proteges?
ยิงนะเจ้าบีขึ้นมายิงนะเซนเตอร์ เปิดยาวจังหวะนี้บีมงไว้ทีนึงครับ บีเข้ามาบีบอ่าทีนี้เคลียร์ทิ้ง ยังได้อยู่ที่บี ยกมาทีนึงครับ โหน่งดักไว้ โหน่งเสียบอลให้จิระวังนิดนึงโอ้โหต่อยจากข้างหลังเลยครับจังหวะนี้ระวังนิดนึงครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะขอโทษกันด้วยนะครับ ใจเย็นๆนิดนึงครับ นั่นแหละฮะเยี่ยมครับเอาละฮะ ออครับฟรีคิกระยะนี้ไกลนิดนึงครับครึ่งสนาม เจ้าออครับเปิดเข้าไปแล้วบอลฮุกลงสวยครับโอ้โหเกือบครับใกล้เคียงแล้ว สามนาที ยังได้อยู่ครับเอ็มออกข้างไปฮะ ลูกนี้เปิดเข้ามา หมวยครับชูชีพ เดาไว้ครับสลิม ระวังกันนิดนึงครับ เอาข้ามไปเป็นลูกทุ่มสลิมครับ ที่เข้าแม่ต้องรีบเอาบอลมาทุ่มครับ ทุ่มเข้ามาที่อ๋อแม่จับไม่ดีครับโด่ง โด่งเปิดให้เด๋อ เด๋อ speed ขึ้นมาเด๋อ speed เข้ามาเด๋อไหลให้เพื่อนประตูเซฟระวังนิดนึงครับแม่รับไว้แล้วนะครับ เปิดขึ้นมาให้อออเลี้ยงหนีเด๋อหลังไม่เล่นนะครับ เปิดขึ้นมาลูกนี้ดึงบอลกับเอ็กส่งมาสวยอ่ะแล้วโดนตามน้ำไปเป็นลูกได้เปรียบก่อนนะครับแล้วเปิดหักเข้ามาหรือมาถึงเด๋อยัดเรียบร้อยครับโอ้โห หักเข้ามาเจ้าจุดนี้นี่ต้องบอกเลยว่าพอบอกพอจ่อเหลือเกินนะน้ำหนักครับ เป็นเจ้าเด๋อนี่กดไซก้อยเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปครับแม่ เอาละแม่สลิม จบในนี้จะมีสามคะแนนเท่ากันนะครับสลิมตุนไปแล้วในนัดที่แล้วนะครับ มาที่ เอ็ม เอ็มเลิฟมีทีครับเปิดยาวขึ้นมาดักไว้ออฟ ออฟโดนบีบออฟโดนบีบแม่ยังหนียังหนีมาได้ ระวังกันนะฮะ เปิดทิ้งติดโหนงยังได้อยู่ที่หนึ่ง ออกเองครับเป็นทุ่มมาทางด้านสลิมครับ ดักไว้ระวังนิดหนึ่ง ออยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับออ ส่งเข้าในอ้าวจ่ายพลาดหรือเปล่าบิโอ้โหบิแต่หลบสวยมากครับ แทงออกทางซ้ายครับ มาที่จีเบิ้ลคืนกลับมาสวยแม่ไม่มีตัวตามอ้าวว้าวเอ็มลูกนี้ ยิง เลียดเลียดอู้ได้ครับมาครับสามต่อสี่ครับแม่พลาดกันเองนะชูชีพยังมีเวลาอยู่นะฮะ นะครับ ทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครับ สามนาทีนะสลิมมีเวลาอยู่นะครับ จากจังหวะที่ผู้รักษาประตูเจ็บด้วยนะฮะ ประตูชูชีเปิดยาวเลยครับมาลุ้นกันแดนหน้า ตรงนี้ ต้องรีบครับสลิมนะถ้าแบ่งแต้มสำเร็จนี่สนุกเลยฮะ เปิดจังหวะเดียวสวยครับลูกนี้สลิมแตะหนีสวยครับ แทงขึ้นทางขวาอ๋ออ้าวเสียบอลแล้วลูกนี้แม่ตัดจากข้างหลังฟาวครับ ฟรีคิกครับ ยังไงฮะ ให้ตรงจุดครับให้ตรงจุดครับ โอ้ระยะนี้นี่เมื่อกี้นี่ ลึกกว่านี้นิดหนึ่งนี่เจ้าออยิงเข้านะตอนนี้เราเปลี่ยนให้เป็นเจ้าเอ็มดูบ้างนะ แผงสี่คนนะเจ้าเอ็มว่าไงครับ มิดฟิลด์ร่างเล็ก เอ็มหยอดเข้ามาแล้วบุกเช็คโอ้โหตีเสมอสี่สี่ครับโอ้โห ฟรีคิกครับแล้วเป็นเจ้าจีครับแม่ดูครับลีลาการดีใจของเขาครับหัวขวิดครับแม่ แม่หยอดเข้าไปแล้วเป็นเจ้าจีที่มงขวิดเข้าไปเสมอสี่สี่ครับแม่ นี่ยังมีเวลาหูสลิมนี่ไปเอาบอลมาเก็บเก็บมาเล่นนี่หมายถึงจะเอาถึงชนะเลยนะสลิมนะฮะ โอ้โหแม่ชูชีพอยู่ไปแป๊กกันเองครับไปตื้อกันเองครับเกม โหนง โหนงเข้าขวาโหนงแทงหลุดยิงโอ้โหไม่เข้าครับหมายเลขสิบเอ็ดแม่ ไม่เอาดีครับสลิมว่าไงฮะ กลับมาแบบสุดมันแล้วเกมนี้โอ้โหเปิดยาวครับ โหม่งไว้ดักจังหวะเป็นการชิงจังหวะ เคลียร์ทิ้งครับหย่อย บอลลอยโด่งไปบอลสลิมนะเอาดีครับแล้วหลุดโอ้โห เออเมื่อกี้นี้ถ้าจับบอลดีๆนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะ เออสลิมปล่อยออกหลังไว้ครับ น่าสนใจนะสลิมเท่านี้นี่เจ้ายุทธกับเจ้านิวมานี่โอ้โห เฮฮาบันเทิงนั่นแหละโดยเฉพาะถ้าเจ้านิวมานี่กองกลางจะแน่นมากเลยนะ เปิดยาวครับ เอาชูชีพ โอ้โหกองหลังเกิดอะไรขึ้นครับเล่นเหมือนแบบ ลนกันไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้มาครับสลิมฮะ ชูชีพที่บอกโดนปล้นชัยเลยนะครับนำก่อน สี่สองครับมา สี่สี่ เฉยเลย เปิดเข้ามาจะพลิกได้ไหมไม่ได้ยิงยัดเข้ามาอีกเอาละครับชูชีพต้องนิ่งๆหน่อยแล้ว โหน่งแทงเอ็กควบมาสวยทันไหมเอ็กทันไม่ทันครับแม่ ไม่ทันนะแล้วหมดเวลาการแข่งขันนะเสมอกันไปสี่ประตูต่อสี่อูสลิมกลับมาเฉยเลยครับแม่ มันจริงๆครับแมตช์นี้ครับ ขอบคุณทั้งสองทีมนะโปรแกรมนะครับออกวันพฤหัสนะฮะผ่านหน้า Facebook เดี๋ยวเดี๋ยวแท็กแท็กกันไปให้นะครับดูกันด้วย นะฮะ อย่าลืมนะเดี๋ยวก็เราจะทยอย